เกรซไม่สามารถอยู่กับที่ได้เกิน สอง ชั่วโมง
ในโลกโซเชียลเนี่ย เรามักจะเห็นมุมที่ดีชีวิตแสน perfect ของคนคนหนึ่ง อย่างตัวเกรซเองอะเกรซก็จะเลือกลงแค่มุมที่เกรซร่าเริง สดใส productive มีความสุข แต่วันนี้อยากจะให้เห็นอีกมุมหนึ่งของเกรซมุมที่ยม เหนื่อยโทรมเพราะไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณจะต้องมี bad days
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับช่อง Grace Maneerat กันอีกแล้วนะคะ จะเห็นว่าใน vlog Grace อะ Grace productive อยู่ตลอดเวลาทำงานแล้วก็ยังสามารถใช้ชีวิตแบบร่าเริง happy ถ้าเพื่อนๆมาอยู่รอบตัวเกรซอะจะรู้ว่าเกรซไม่ใช่เด็กร่าเริงอย่างนั้นเสมอไป มันจะมีวันที่เกรซ depressed แล้วก็มีวันที่เกรซยมอย่างวันนี้เป็นต้นนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่แย่หรือไม่ใช่สิ่งที่ไม่ปกติเลย It's just human life ทุกคนมี bad days แล้วแต่ว่าคนคนนั้นอะจะ recover จากมันยังไง เกรซไม่รู้ว่าเกรซเคยเล่าที่ไหนไหมว่า จริงๆแล้วอะเกรซเป็นไมเกรนมันกำเริบมานานมาก มันเริ่มมาตั้งแต่ปลายปีก่อนที่เกรซแบบใช้ร่างกายหนักมาก เกรซนอนน้อยมาก เกรซก็ไปพบแพทย์ใช่ไหมแล้วแบบมันไม่หายสักที มันเป็นการปวดหัวที่แบบกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ตื่นมาตั้งแต่ตอนเช้าแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลังจากนั้นมาเกรซก็ดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็ไม่เป็นอีกเลย จนเมื่อวานนี้เกรซปวดหัวแบบครึ่งวันทุกการขยับตัวของเกรซอะคือเหมือนหัวซีกนี้มันเหมือนจะหลุดออกมา เป็นสัญญาณที่ไมเกรนเริ่มกำเริบนะคะ จากการที่เกรซพักผ่อนน้อยเกินไป ด้วยปริมาณที่เกรซทำมันเยอะมากๆ It's too much to handle สำหรับร่างกายเกรซอะ I forgot to brush. ทำไมเหมือนฝนจะตกเลยอะจะไปสวนสาธารณะเดินเล่น Guess where we are outside เกรซไม่สามารถอยู่กับที่ได้เกิน สอง ชั่วโมงคือวันนี้เกรซตื่นบ่ายโมงแล้วเกรซก็แบบว่าหน่วงมาก เมื่อคืนเป็นแบบไมเกรนใช่ไหม คิดว่าจะได้พักอยู่บ้านไม่ได้ จะอกแตกตาย แล้วก็ไม่มีใครอยู่บ้านยังไงเกรซก็เลย เออ สักหน่อยแล้วกัน เพื่อจะเห็นว่าแบบว่าเกรซพูดช้า แล้วก็ไม่ค่อยมี energy คือที่บอกว่าเป็น realistic vlog อะคือเกรซอยากให้เห็นเลยว่าวันไหนที่ไม่มี energy ก็ไม่มีจริงๆ hopefully มันจะฝนไม่ตกนะคะ ถึงแม้ตอนนี้เมฆค่อนข้างคลุมเครือ เก็บไว้ก่อน ขอเดินสวนก่อนแล้วค่อยตกได้ไหม
For granted ก็ได้นะ
คือเกรซเกรซมานั่งตรงนี้สักพักนึงใช่ไหมนั่งชมนกชมไม้อยู่ แล้วก็มีคุณอาคนหนึ่งเดินตามมา เขาก็ถามว่าเออมาทำงานวิจัยอยู่หรอ เพราะว่าเห็นว่าเราถือกล้องมา แล้วเราก็แบบอ๋อเปล่าค่ะเขาถามว่ามากับใคร ฉันก็บอกว่าฉันมากับพ่อ ฉันมาคนเดียว แล้วเขาก็เดินไป แล้วก็เดินกลับมาเมื่อกี้ แล้วก็บอกว่าเออขอไลน์หน่อยได้ไหม ฉันแบบ you can be my dad sir <laughs> อ๋อเขาถามด้วยว่าแบบเรียนอยู่ที่ไหน เรียนอยู่หรือเปล่า เรียนอยู่ปีไหน ฉันตอบมั่วเลย ฉันไม่รู้ฉันทำอะไรปกติต้องทำไงใน situation แบบนี้ anyways แต่เกก็ไม่ได้ให้ไปนะคะเพราะเกเก่ง ปฏิเสธคนเป็น <laughs> ไม่จริง เกือบไม่รอดแล้ว I'll say goodbye. เอาลองผิดจบ ทำอาหารเป็นเป็นคือจริงๆเราจะสั่งมา สั่งมากินดีๆก็ได้เพราะว่าร้านอาหารแถวบ้านเราเปิดเวลานี้เยอะมากแต่ว่าไงหาทำ อุ๊ยกระเด็นกระดอนหมดทุกอย่างยกเว้นตัวเองเฮ้ตา คือเกแค่อยากจะหาอะไรทำที่มันนอกเหนือจากงานแบบปล่อยให้สมองมันโล่งๆทำอะไรที่มันไม่ต้องใช้ความคิดมากหรือเปล่าเลยนี่ต้องใช้ความคิดอยากจะมาพูดถึงไมเกรนหน่อยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวกว่าที่เพื่อนๆคิดนะตอนที่เกรซไปหาหมอแล้วเขาชันสูตรออกมาชันสูตรเดี๋ยวก่อนเขาสันนิษฐาน <laughs> ภาษาไทยมันยากตอนที่เราได้ยินจากคุณหมอว่าเป็นไมเกรนแล้วเป็นไมเกรนระดับมากระดับหนักเลยโอ้โหตอนนั้นแบบ panic มากตกใจมากแล้วตอนนั้นอะยาที่เกรซต้องกินอะเป็นถุงอะเยอะมากเกรซก็ถามญาติปรึกษาญาติเหมือนกันเพราะญาติก็เป็นไมเกรนว่าแบบมีวิธีการรักษายังไงญาติอะเลิกยามาแล้วแบบหลายปีมากๆมาเริ่มสังเกตตัวเองก่อนว่าอะไรมันเป็นตัว trigger ไมเกรนวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือมาสังเกต behavior ของตัวเองแล้วก็หยุดที่ต้นตอเลยพอเกรซมานั่งสังเกตตัวเองเกรซก็ค้นพบว่าเวลาเกรซเป็นไมเกรนอะก่อนหน้านั้นอะเกรซจะนอนน้อยมากแล้วก็ใช้หน้าจอเยอะมากๆจนมันทำให้ตาเกรซล้าแล้วก็ปวดหัวจี๊ดขึ้นไปเลยแล้วพอปวดหัวทีอะมันไม่ได้ปวดหัวแล้วมันก็หายไปนะมันเป็นหน่วงๆอย่างเงี้ยประมาณวันสองวันได้เพราะฉะนั้นเกรซก็เลยจะพยายามหากิจกรรมที่เกรซไม่ต้องใช้สมองอะไรมาก
I wonder how his life will be. The apple does not fall far from the tree. She said I almost died a week ago. I lost my way. I thought I let you know.
มาก็เลยก็เลยใจขาด อิตาดากิมาสชวบ อืมน้อยบ้าน ข้าวไม่อร่อยเพราะไม่ได้หุงเองอะไรไม่อร่อย ไม่จริงจริงเราก็ทำอาหารไม่ค่อยเป็นหรอกนะแต่ว่าถ้าเราไม่เริ่มทำแล้วเมื่อไหร่มันจะเป็นถูกไหมก็ทำทำไปก่อนมันหวานอะแต่มันหวานจากอะไรไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ กลับสู่โลกแห่งความจริงทุกคน ว้าวทำอาหารสามสิบนาทีเก็บชั่วโมงครึ่ง มีเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนทักมาถามเกรซบ่อยมากว่าเกรซจัดการกับความเครียดยังไงเกรซเชื่อว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามมี bad days จะต้องมีวันที่รู้สึกว่าทำไมไม่เป็นอย่างที่คิดเอาไว้เลยเครียดกดดันเหนื่อยทุกคนบนโลกมีปัญหานี้แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนบนโลกจะแก้ไขปัญหาหรือแก้ไขกับความรู้สึกเหมือนกันทุกๆคนอันนี้เช่นสถานการณ์แบบรถชนโอ้โหวันนั้นแย่ทั้งวันแต่ว่าก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เจอสถานการณ์เดียวกันเออว่ารถชนถ้ารถชนครั้งนี้ครั้งหน้าจะได้ระวังมากขึ้น
Get ปะเพราะว่าคนกลุ่มหนึ่ง pessimistic แล้วก็ optimistic สองกลุ่มนี้ handle ปัญหาไม่เหมือนกัน ซึ่งก่อนเลยนะเกรซเป็นคนที่คิดลบมากๆ แล้วเกรซจะพูดบ่นให้คุณพ่อฟังเสมอว่า เอ้ยทำไมวันนี้มันแย่ แล้วพ่อก็จะแบบสถานการณ์นั้นมันเกิดขึ้นไปแล้ว เราทำอะไรกับมันไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น the best thing you can do is be optimistic มันมีหลายอย่างมากที่มัน out of our control move on ชีวิตมันมีอะไรมากกว่านั้น
ขออนุญาตเปลี่ยนมาใช้กล้องโทรศัพท์นะคะ กล้องแบตหมด สิ่งหนึ่งที่เกรซอยากจะให้เพื่อนๆได้ลองทำก็คือการเขียนไดอารี่ เขียนสัก ห้า อย่างที่ทำให้เรามีความสุขในวันนั้นก่อนนอนนะคะ จริงๆเพื่อนๆอาจจะคิดว่าความสุขเนี่ยมันมาจากตัวแปรภายนอก แต่จริงๆแล้วความสุขสามารถเริ่มได้ด้วยตัวเราค่ะ ความสุขอย่างที่เกรซบอกมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรที่มันใหญ่โตถูกหวยรวยอะไรเงี้ยเออรวยก็มีความสุข แต่ว่า <laughs> มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันที่มันทำให้เรามีความสุข เราอาจจะไม่เห็นค่าของมัน การที่เราได้เขียนได้จดได้นึกถึงมันอะกลับทำให้เรา เกรซเขียน journal แบบนี้มาประมาณ สาม ปีได้แล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วมันแบบ change my life โดยเฉพาะวันไหนที่เกรซมี bad days อะเกรซกลับมาอ่านสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเกรซแล้วเกรซแบบ I'm so grateful for my life มันมีอะไรหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้เกรซเป็นเกรซในวันนี้ ก็ไปลองทำดูนะคะ แล้วมาคอมเมนต์ด้านใต้ว่าเพื่อนๆรู้สึก happy ขึ้นไหม เขียนยังไม่เขียนตัวแรกเลย <gasps> มีความสุขยิ้ม จริงๆ การยิ้มอะ physically ยิ้มอะมันทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นด้วยนะ เพราะว่าตามหลัก psychology อะฉันจิตวิทยาอีกแล้ว ทุกคนอยากจะเล่าอ่ะเฮ้ยมันจะฟังดูเนิร์ดกันไปไหมมันมีคุณหมอที่ออกมาพูดว่าเขาให้นักเรียนเขาอ่ะเขียน gratitude journal ใช่ไหมเป็นเวลา ยี่สิบ วันมั้ง แล้วมันทำให้เด็กนักเรียนของเขาอ่ะมีความสุขมากขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบ วัน เพราะฉะนั้นไปเขียนเถอะค่ะ
เกรซเพิ่งล้างผักเสร็จนะคะ อยากจะมาลอง dip กับตัวนี้ มันเรียกว่า hummus hummus แต่ว่ามันเป็น dip ที่ทำมาจากถั่วทุกคน ซึ่งมันจะดีกว่า dip ที่ทำมาจากครีม เพราะอันนี้ทำมาจากถั่วล้วนเลย ต่างประเทศเขากินกันเยอะมากกิ๊กก็เลยอยากรู้มันรสชาติเป็นไง จึ๊บจึ๊บ มันเป็นความ creamy ของถั่ว นี่เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมากเหมือนน้ำส้มสายชูทำมาจากถั่ว chickpea น้ำมันคาโนล่ากระเทียม มะนาว วีแกนมาก อีกสักคำเพื่อเปลี่ยนใจ ไม่เปลี่ยนใจ สวัสดีเพื่อนๆ นอนละยัง <laughs> ว่าแล้ว
มารีรัตน์พรุ่งนี้พีเก้าโมงเช้าออกรถรอบแปดสี่สิบห้านะ ห้ามสาย
โอเค copy.
คิดอยู่อาจจะเปลี่ยน แต่ว่าให้ขอถามแม่ก่อนเผื่อได้เปลี่ยนเครื่อง อีอี
แม่หยกซื้อ iPhone ใหม่ให้หนูหน่อย
ไปขอแม่กิ๊กแม่หยกไม่มีตังค์
แม่กิ๊กคือแม่กิ๊กเอง
สี่ห้านะ รับทราบไหม
ทราบเราเปลี่ยนครับ
อย่าตื่นแปดสี่สิบห้าเด้อเพราะว่าไม่งั้นตา
แปดโมงครึ่งคือเกรซได้ของเล่นใหม่มา แล้วเกรซชอบมากเกรซได้กับเพื่อนแบบทั้งวัน มันเป็นแอปที่เอาไว้ส่งข้อความเสียงนะคะ ชื่อว่า Buzz การคุยกับเพื่อนง่ายมาก แค่กดปุ่มนี้ แล้วก็พูดพูดพูด พูดเสร็จปุ๊บข้อความจะส่งไปที่เครื่องของเพื่อนทันที บางทีการพิมพ์มันอาจจะไม่ได้เก็บน้ำเสียงของผู้ส่ง เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเออตอนนั้นเขารู้สึกยังไง แต่พอมันเป็นข้อความด้วยเสียงอะโอ้โหเก็บทุกเม็ด มันมันได้ feel กว่าการพิมพ์เยอะมาก อันนี้จะเป็นคุยแบบเดี่ยวๆ แต่ว่ามันมีแบบสร้างกลุ่มเลยนะ นี่ก็คือสามารถคุยด้วยกันแบบหลาย ๆ คน อันนี้จะเป็นห้องแชทนะคะทุกคน สามารถฟังแบบย้อนหลังได้ <laughs> พวกเกรซคุยกันเยอะมากอะจะไปคุยกับคนอื่นก็แค่เลื่อนตรงนี้ง่ายมาก นอกจากข้อความเสียงอะในห้องแชทมันสามารถส่งทั้งรูปทั้งวิดีโอ หรือว่าข้อความปกติได้นะ อีกอย่างหนึ่งที่เกรซชอบมากคือมันสามารถ transcribe คือสมมติแบบไม่อยากฟังกดแปลได้ มันก็จะออกมาเป็นตัวหนังสือแบบนี้ หรือว่าจะส่งเป็นอีโมจิแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งแต่ละอีโมจิมันจะมีเสียง <laughs> หรือว่า แอปส่งข้อความเสียงของ Buzz นะคะ ไปโหลดกันมาได้ แต่เกรซจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description box ให้ ควรค่าแก่การเล่นสนุกมาก
ในวันที่เหนื่อยๆอะเกรซจะมีความสุขกับการดูแลตัวเองมากๆ อะไรที่ทำให้ตัวเองแบบรู้สึกสวยขึ้นจะทำ เมื่อกี้เกรซไป scrub ผิวมานะคะ ฟิน ฟินมาก แต่ตอนนี้จะมาทาสกินแคร์กันนะคะ นี่เกรซไปได้ของเล่นใหม่มา มันเป็น face roller นะคะ เป็นหินแบบเย็นๆทุกคน ซึ่งต่างประเทศเขาเอาไว้แบบกระชับหน้าอะไรเงี้ย มีคู่มือมาให้ด้วย แต่มาทาสกินแคร์กันก่อน skincare routine ของเกรซแต่ละวันมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วแต่ว่าวันนั้นมีปัญหาผิวอะไร เพื่อนๆสามารถไปดู skincare routine และวิธีการดูแลผิวของเกรซได้นะคะเกรซเคยทำคลิปเกี่ยวกับมันไปแล้วแต่เกรซจะขึ้นมาที่ตัว i หรือสักตรงหนึ่งไม่เคยจิ้มถูกเลย เพิ่มมอยส์เจอไรเซอร์ชุ่มๆอีกสักตัวหนึ่ง บางคนที่ได้มาดูคลิปนี้กำลังรู้สึก down รู้สึก fail กับชีวิตอยู่หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเพื่อนๆกำลังรู้สึกอย่างนี้อยู่ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะเจออะไรอะ่ะ มันจะผ่านไป เคยได้ยินสำนวน there's always a rainbow after the rain ในชีวิตของทุกคนอ่ะ มันจะต้องมีเรื่องอะไรที่ทำให้เรารู้สึกหนักใจ ลองคิดย้อนกลับไปดูไอเหตุการณ์ที่มันทำให้เรารู้สึกแย่ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองตามกาลเวลา ยกตัวอย่างอย่างเช่นการอกหักช่วงแรกที่เราจากกับเขาไปเราอาจจะรู้สึกว่า ขาดใจตาย หนูต้องมีเขาในชีวิตเท่านั้นจะกลับไปหาเขาฟังพี่ก่อน จริงค่ะ ช่วงแรกอาจจะรู้สึกว่าเคว้งโหวงมาก แต่เชื่อดิ ร่างกายเราเก่งมาก ร่างกายเก่งในการ adapt นะคะ กาลเวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างเอง มันดูเหมือนพูดง่ายใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ เราก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแบบพลังบวกให้กับเพื่อนๆนะ
เมื่อคืนอะเกรซได้มีโอกาสได้นั่งสมาธิเป็นครั้งแรกในรอบแบบหลายปีมากๆ ที่เขาบอกว่านั่งสมาธิเราทำให้จิตใจสงบขึ้นอะถึงแม้จะไม่แบบ religious ก็ตามอะมันเป็นสิ่งที่จริงนะ คือเมื่อวานเนี้ยวุ่นมาก แล้วตอนนั้นก็ยิ่งเป็นไมเกรนเข้าไปอีก นอนไม่หลับเลย เกรซก็เลยไปลอง search บนเน็ตนะคะ แล้วไปเจอ Headspace นะคะ มีทั้ง YouTube แล้วก็ Netflix เลย จะมีพี่ผู้ชายเสียงนุ่มๆ
Takes a bit of patience, but is really effective.
คนนึงอะ มาช่วยบรรยายจริงๆ การนั่งสมาธิไม่จำเป็นจะต้องนานอะห้านาทีสิบนาทีก็ได้อะอันเนี้ยเกรซฟังจนเกรซหลับอะเพราะฉะนั้นเราจะมาลองอีกทีคืนนี้นะคะ
And while it thinks we're just gently resting our attention, starting at ten, just following the breath.
พร้อมนอนจริง ก่อนนอนเป็น routine เกรซที่จะต้องทาครีมที่ข้อศอก มันดูเนื้อหนามากแต่จริงๆมันซึมไวมาก วิธีนี้จะทำให้ศอกเราไม่คล้ำนะคะ เอามาบำรุงเล็บด้วย จริงๆวันเนี้ยถึงจะเริ่ม ห้าโมง แต่ว่าเป็น well rested day มากเลยนะ รู้สึกว่าแบบ rejuvenated พร้อมกับการไปเรียนในวันพรุ่งนี้ไหม ไม่ เอ เอส เอ็ม อาร์ อันนี้พี่แจ้งผู้จัดการเกรซให้มานะคะ แต่ว่าสายมันบัง ปกติเกรซฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ ก่อนนอน แต่ว่าทำไม่เป็น พอเถอะนอน เอาละค่ะทุกคนแล้วน่าจะเป็นทั้งหมดของเราในคลิปวิดีโอนี้นะคะวันนี้เกรซไปเรียน เกรซขอไปขอฟรีก่อน รู้สึกเก่งมากที่ไม่ใช้โทรศัพท์ก่อนนอน วันนี้เกรซไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย good night.
'Cause whatever happens, I'm good. Yeah. I'm good. Actually, more than good. Uh-huh. Kinda great. Uh-huh. But even on the bad days, I thank God for making me brave. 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 Brave.